เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม Whitephantom จี เอช Gamer นะครับ ก็แอบมานั่งเล่น Fall Guys กันต่อ ยังไม่ได้เริ่มโปรเจกต์เกมอะไรเป็นหลักนะครับ ก็เลยมานั่งเล่นอันนี้ไปก่อนนะ มันยังเหนื่อยๆอยู่ด้วยนะครับ ยังเหนื่อยๆอยู่ด้วย ก็เลยกะว่านั่งเล่นแก้เครียดสักชั่วโมงนึง แล้วเดี๋ยวผมค่อยพักนะครับ ไว้เดี๋ยว ทำอะไรได้เต็มที่แล้วคงจะมากลับมา Live เต็มตัวอีกทีแล้วกันนะ ส่วนเรื่องเกมนี่คงต้องคิดไว้ก่อนแหละว่าจะเอาเกมอะไรบ้างนะครับ เสียงไมค์มันยังก้องอยู่นะ ไมค์ผมเนี่ย ผมยังคิดอยู่เลยว่าไมค์มันยังก้องอยู่นะ ไม่รู้จะทำยังไงแฮะ นี่ขนาดเอาของมาวางเต็มห้องแล้วนะ ที่แบบมีหลายคนบอกว่า ถ้าวางเอาไว้แล้วเสียงมันจะก้องน้อยลงนะครับ มันก็ยังก้องอยู่ ไม่รู้จะทำยังไง ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ไม่ได้ที่หนึ่งแน่ๆนะครับ ฮึบ เอาโหนึกว่าไม่ได้ สวัสดีครับพัชนาดีครับปอเช่ดีครับโมเอดีครับ ช่วงนี้ เอาจริง <laughs> ยังไม่รู้จะไปยังไงต่อดีเนี่ยดูจากการแบบออกมาเลินออกมาลองเซิร์ฟเซิร์ฟแล้วมันน่าจะยากนะครับ น่าจะยากกับการแบบมานั่งทำเป็นอย่างเงี้ย มันอาจจะต้องเตรียมไปหาอย่างอื่นทำไง ถ้าว่างกันตามหลักนะ เพราะงั้นก็ อาจจะเห็นผมหายไปสักพักนะครับ ไม่อาจจะหรืออาจจะหายไปเลยก็ได้ <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะครับ ขอดูก่อน ใจก็ยังอยากเป็นสตรีมเมอร์แหละ แต่ บางอย่างมันก็อาจจะ ไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะครับ มันก็อาจจะต้องเลือก ทางอื่นประมาณนั้น เพียงแต่ไม่รู้จะไปทำอะไรเนี่ย คิดไม่ออกนะ คิดไม่ออก อ๋อ รู้แล้ว ถ้าเรามองที่ลูกบอลดีๆ เราจะเห็นว่ามีลูกบอลหลายลูกที่เอียงเข้ากับตำแหน่งของสีตัวเองนะครับ ชนก่อนเลย ยังงงๆอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ฮึบหืม <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลยฮึบปึ๊บโดดวืดอีก เวแล้วเวแล้วเวแล้วต้องสกัดไว้ต้องสกัดไว้โอ้โหสกัดได้สวยครับสรุปไม่ได้ช่วยอะไรเลย เดี๋ยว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  เอาใหม่เอาใหม่ เออ ผมยังคิดอยู่จะทำยังไงต่อเนี่ย ยากแฮะมันมันไม่มีเวลาให้เรามานั่งเริ่มเริ่มจากศูนย์ไง ถ้ามันมีมันก็คงโอเคนะครับเราคงทำอะไรได้ง่ายกว่านี้อันนี้มันโดนบีบด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้ว ก็เลยไม่เหลือ คงได้แต่จำยอมละมั้ง บางครั้งมันก็แบบนี้นะ พยายามดันบอลกลับไปนะครับ เกมนี้เล่นแล้วแบบ ต้องวัดใจพอสมควรเลยนะ อีกกี่นาทีสิบเจ็ดวิถ้ากันได้สามลูกก็ยังโอเคครับ เราอยากให้มันได้ออกไปก็พอฮึบปึ๊บโอ้โหวืดอีก อันตรายแล้วครับได้อยู่ได้อยู่สวยสวยสวยมากดึงมันไว้ดึงมันไว้อุ้ยห้าลูกอย่างนี้ดึงมันไว้ช่วยกันสกัดมันดิ <laughs> ช่วยกันสกัดมันเออโอ้ได้ที่หนึ่งเลยครับ ดีครับนะดีครับ ช่องทางอื่นน่าจะยังไม่มีคนทักนะไม่เป็นไร ประมาณนั้น เออเกมสยองอาจจะไม่ได้เห็นผมเล่นเลยก็ได้นะก็ต้องบอกเผื่อไว้ก่อนนะครับ ยังคิดหนักอยู่ยังคิดหนักอยู่ คือบางทีตอนนี้มันตื้อหมดแล้วสาเหตุที่นั่งเล่นแต่ Fall Guys ไม่อันอื่นนะเพราะมันตื้อนะครับ หัวมันตื้อ นั่นคือสาเหตุที่นั่งเล่นอย่างเดียวนะ เพราะถ้าเล่นเกมอื่นมันต้องมานั่งเครียดอะนั่งเครียดนั่งโฟกัสนั่งอะไรแบบนี้มันก็ เหมือนตึบครับเหมือนตึบเอาเป็นว่าเราได้แต่นั่งเล่นเกมที่มันชิวๆไป อยากจะชิลแต่ยากเหลือเกิน ยี่สิบหกคนสำหรับด่านนี้น่าจะตกกันเยอะนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมเอ่อมานั่งเล่นเกมนี้ในวันนี้เพราะว่ามีชุดใหม่ชุดของนินจามั้งโอ๊ย <laughs> ไม่เร็วนะโอ๊ย เอ้ยเดี๋ยวดิไปบ้างไปบ้างฮึบปึ๊บโอ้ยสไลด์อยู่ข้างๆครับเกือบเกือบถ้ารอบเมื่อกี้โดดไม่ทันตายนะ น้ำมันขึ้นมาแล้วอ่ะน้ำสไลด์มันขึ้นมาแล้วต้องระวังครับ จะตายกันอีกตรงน้ำสไลด์มันเนี่ยแหละ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ฮึบปึ๊บ เฮ้ยปึ๊บ ฮึบตูตโอ้โหคนอื่นไปกันได้เราตกคนเดียวคือป้าตาย <laughs> ตายตายตายตูตายแน่ๆเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยเกือบครับโอ้ยคือบางทีมันลำบากตรงที่เราต้องมาตกเพราะคนอื่นเนี่ยแหละ ฮึบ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 ขยับดีๆฮึบ ฮึบคำนวณเวลาดีๆฮึบโอเค อย่าตกอันนี้เชียวนะตกอันนี้งานเข้าเลยนะครับ ฮึบอืมตกก็ใครตกนี่โอกาสกลับมาอาจจะทันแหละแต่ก็คงแบบ เสี่ยงๆนิดนึง เฮ้ย เฮ้ยมันโดดโอ้ยโอ้ยมัวแต่มองมันมันโดดงั้นได้ด้วยเหรอเฮ้ยขี้โกงอ่ะ เอาบ้างเอาบ้างโอ้ คนเราก็ช่างหาเทคนิคนะ ดีเลยครับได้เทคนิคเพิ่มอีกแล้วเราจะเร็วกว่าคนอื่นได้ในช่วงนี้นะครับ ฮึบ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 เฮ้ยอย่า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 โอ้โหเฮ้ยตกเฮ้ยตกอย่าตกเยอะอย่าตกเยอะน้ำมันขึ้นมาแล้วเอาไว้เอาไว้เอาไว้ เอาไว้เอาไว้ ฮึบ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 โอ้โหหลบหมดทีอย่างเงี้ยหลบแม่นเชียว ไม่ได้แอมหรอกเพื่อนเฮ้ยอย่ามาดึงดิเฮ้ยอย่า <laughs> ไม่ได้แอมหรอก ไอ้นี่ไอ้นี่มากาผลักเราตกน้ำอ่ะ คือพื้นมันลื่นไงมันเลยผลักกันง่ายครับขอให้มันตกขอให้มันตกขอให้มันตก <laughs> ดูมันขยับขากันตลกดีฮะ เฟรนช์ฟรายเอาจากไหนวะชุดเฟรนช์ฟรายผมว่าชุดเฟรนช์ฟรายก็น่ารักดีนะดีครับอารันวันดีครับเลิฟเลนแตงแชร์แก้มยุ้ยด้วยครับ เหลือหกคนแสดงว่าน่าจะเจอด่านหางแง่มๆอ่ะ หกคนแบบนี้ด่านหางมาแน่ๆ หรือถ้าเล่นถ้าเกิดในช่วงเดือนนี้มันยังไม่ได้เอาเกมใหม่อะไรมาเล่นนะจะเอาเกมหลอนเก่าๆมานั่งเล่นรีรันเนี่ยแหละ ดูแล้ว แต่ถ้ามันมีเวลานะครับคือพอจะเล่นเกมอะไรมันต้องมานั่งคิดอ่ะบางทีมันนานไงพอมันนานเราก็ไม่อยาก Live ครับ เพราะปัจจัยหลายอย่างเราไม่เอื้ออำนวย เอ้ยคิดหนักเลยคิดหนักคิดหนัก ใครได้หางอยู่วะ คนไหนอ่ะไม่รู้แฮะไอคนไหนวิ่งหนีเพื่อนอ่ะคนนั้นแหละไอหมอนี่แน่นอน ตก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 วิ่งดักซ้ายขวามันต้องเลี้ยวขวาเอาให้ฉากบัก ไม่ได้แฮะ มันต้องขึ้นไปทางนู้น เราต้องดักให้เป็น เอาเฮ้ย ฮึบฮึบปึ๊บโอ้โหวืดโอ้โหโดดดักหน้าแต่วืด ผมไม่เข้าใจคนอื่นมันโดดกันยังไงวะ อ๋อเราล่วงเราล่วงเขาล่วงเราไม่ล่วงใครล่วงใครได้หางใครเอาหางไปทางนู้นนะครับทางนู้นนะครับโดดมาเลยเพื่อนโดดมาเลยโดดมาเลยผมรออยู่สวยฮึบอ้าวเอาเฮ้ย เฮ้ย <laughs> ทำไมต้องมานั่งเจอไอ้พวกเล่นปิงกันอย่างนี้วะเฮ้ยอย่ามาขวางดิ ฮึบอืมโอ้โหได้ไม่ได้อีก ฮึบปึ๊บปึ๊บโอ้โหดึงขนาดนี้ยังไม่ได้อีกเหรอ <laughs> คือผมดึงแบบว่าตัวกันเนี่ยมันดึงผมโคตรไกลอ่ะ <laughs> ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วจังหวะนี้ต้องโดดกลับด้านละต้องไปดักอีกด้านละ โอ้แต่เจอเจอแบบเป็นปิงนี่ลำบากเลยครับ <laughs> ตกตก ไปไหนวะไปไหนวะเฮ้ยกลับมากลับมาเพื่อนกลับมาอย่าโดดไปไกลสี่สิบวิ สี่สิบวิ ขอให้มันโดดแล้ววืด เฮ้ยอย่าไปทางนู้นเดี๋ยวโดดหาไม่ทัน อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะตรงไหนนะ มาเลยเพื่อนฮึบเออสวยเอาเฮ้ยมันเอาไป <laughs> ไอ้โดนขโมยอ่ะ เจ็บจี๊ดเหลืออีกสิบสิบกว่าวิ ของแบบนี้มันต้องเน้นดักทางกันครับมาเลยเพื่อนฮึบ เอาล่วงตูก็ล่วงเฮ้ยหกห้า ตด <laughs> วิ่งกลับมาวิ่งกลับมาได้โปรดโอ้ไม่ได้ครับ แพ้เลย กระบอกแสบไหม <laughs> เจ็บจี๊ดอ่ะแตงแชร์ธนงศักดิ์ครับ เออ